สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ BP Channel นะครับ มาพบกับแม่เลี้ยงไก่นะครับ ผู้จัดการทีมจังหวัดแพร่ ของเรานะครับ อยากจะถามแม่เลี้ยงนะครับว่า ปีที่แล้วเนี่ยผิดหวังมาก เพราะว่าเรานำมาตลอดนะครับ เลกแรกแล้วก็เราก็มาถูกแซง 5-6 แมตช์สุดท้าย กับปีนี้กับความหวังที่จะไปไทยลีก1อ่ะ พี่ไก่มีความหวังขนาดไหนครับ
ก็เราก็ตั้งความหวังนะคะ แจ้งกับนักฟุตบอลทุกคนโค้ชเองก็ มีความตั้งใจมุ่งมั่น เนื่องจากว่าเด็กที่เราเตรียมทีมมาเนี้ยเป็นเด็กที่เรา คัดสรรมาแล้วก็อยู่กับทีมมาหลายปีแล้วนะคะ พร้อมกับปีนี้เราได้ต่างชาติเข้ามาเสริม คิดว่าเราคงจะต้อง ยกระดับของทีมนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นทีมสปิริตซึ่ง เป็นจุดแข็งของทีมแพร่ยูไนเต็ดนะคะ เด็กๆได้อยู่ร่วมกันได้ทำงานร่วมกัน แล้วทีมโค้ชเองก็เป็นทีมเดิมที่เราทำงานอยู่ แล้วก็เป้าหมายของเราก็ ต้อง ขึ้นไทยลีกให้ได้อะค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจไว้อย่างนั้น เพราะปีที่แล้วเราผิดหวังมาแล้วนะคะ เรามีความตั้งใจจริงๆนะครับ ท่านสสสิริวัลเองก็อยากจะทำ สิ่งเหล่านี้ให้กับชื่อเสียงให้กับจังหวัดแพร่ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนนะคะ เด็กๆนักกีฬา เด็กๆน้องๆอะคาเดมี่ที่เรา ฟูมฟักกันมาอย่างน้อย เด็กๆที่อยู่ในทีมก็มีความเข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็คิดว่าปีนี้เราตั้งใจค่ะ ยังไงเราก็ต้องขึ้นไปไทยลีกให้ได้
ก็เรามีประสบการณ์นะพี่ไก่นะ
ใช่ค่ะ
การจะขึ้นชั้น ก็ขอให้พี่ไก่โชคดีนะครับ กับจังหวัดแพร่
ค่ะ
ปีหน้าต้องขึ้นนะครับพี่
ครับผม ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ